พี่อากาศกันอีกแล้วค่ะ มาดูกันนะว่าวันนี้คุณจะมีโชคมีลาภไหมนะ แม่หมอจะมีสองกลุ่มสองกองให้เลือกนะคะ ก็เลือกกันแบบสดๆเลยนี่แหละนะ สำหรับอืมเดี๋ยวจะมีตัวเลขให้ละกันนะคะ เป็นหมายเลขเจ็ดนะคะ แล้วก็หมายเลขสิบสามนะ โอเค เลือกมาหนึ่งหมายเลขนะคะ สำหรับคนที่เลือกหมายเลขเจ็ดนะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าคุณจะมีโชคมีลาภหรือเปล่านะคะ อืม โอ้ คนที่เลือกหมายเลขเจ็ดนะ แม่หมอมองว่าคุณจะมีโชคมีลาภค่ะ ไพ่ของคุณสวยมากๆเลยนะ โชคลาภของคุณนะคะ อย่างแรกมาจากตัวคุณเองนะคะ มาจากการเดินทางมาจากรถนะคะ แล้วก็โชคลาภนั้นเนี่ยมาจาก อืม เหมือนคุณจะรู้อยู่แล้ว แล้วก็มีสิ่ง อ่า มีตัวเลขที่แบบอยู่ในใจคุณอยู่แล้วนะคะ ประมาณนั้นนะ โอเค คนที่เลือกหมายเลขเจ็ดนะคะ หนันมองว่าคุณจะมีโชคมีลาภนะคะ เนี่ยนะ โชคลาภของคุณเข้ามาแล้วแหละนะ แล้วก็โชคที่มาจากงานด้วย แล้วก็ได้รับเงินที่มาจากเงินที่คุณรออยู่เนี่ยก็จะได้มา แล้วก็โชคที่เป็นโชค โชคแบบฉับฉวยก็มาเช่นกันนะคะ อ่ะ ประมาณนั้นสำหรับคนที่เลือกหมายเลขเจ็ดนะคะ ยินดีด้วยนะ เดี๋ยวต่อมานะคะ เรามาดูกันว่าคนที่เลือกหมายเลขสิบสามนะคะ จะมีโชคมีลาภเข้ามาไหมนะ อึบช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 ึบ อ่ะ มาดูกัน คนที่เลือกหมายเลขสิบสามมีโชค โอ้โห ใบแรกสิบเหรียญ ตื่นเต้นแทนจังเลยอะ ใบที่สองคือไพ่สี่ถ้วยนะคะ และใบที่สามคือไพ่ แปดเหรียญ เอ๊ะ แปดเหรียญมาสองกลุ่มสองกองเลยนะ นันมองว่าคนกลุ่มที่สองเนี่ยก็จะมีโชคลาภเหมือนกัน คือคาดหวังเยอะแหละ <laughs> เข้าใจ เข้าใจเลย คน คนที่เลือกหมายเลขสิบสามเนี่ย คุณมีความคาดหวังเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถามว่าได้เยอะไหม จริงๆนันมองว่าคุณเนี่ยแอบได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่า มันเหมือนโดนหั่นครึ่งราคาหรือเปล่า อุ๊ย เจ็บปวดรวดร้าว เออ มันเหมือนโดนหั่นออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถูกเยอะแต่ว่ามัน มันได้ มันได้มาน้อยอะไรประมาณนั้นนะคะ ยัง ยังไม่ค่อยพอใจเนาะ แต่ก็ได้แหละนะ เห็นว่าได้อยู่นะคะ แล้วก็หลักๆเหมือนกันค่ะ เหมือนกับคนที่เริ่มหมายเลขเจ็ดเลยนะ ก็คือ เอ่อ สิ่งที่เห็นเนี่ย คนที่เริ่มหมายเลขสิบสาม ก็คือว่าเงินเนี่ยก็จะมาจากสิ่งที่คุณทำเหมือนกันสิ่งที่คุณลงมือทำ ลงมือลงแรงไว้อะไรเงี้ย ก็จะได้รับมาเช่นกันนะคะ โชคฉาบฉวยเนี่ย กลุ่มที่ อ่า คนที่เริ่มหมายเลขสิบสามเนี่ยนะ โอเค ถือว่ามีเข้ามาเยอะ อาจจะเยอะกว่าด้วยซ้ำไปนะคะ เยอะมากๆ แต่ก็ คือคำคำว่าเยอะนี่คือสูงนะ มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยปุบปับแบบงงๆ หรือว่าอาจจะโดนตัวที่แบบว่าเออน้อยๆนะคะ <laughs> ตัวที่หนักๆก็ไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค แต่ถือว่าคุณได้ยังไงก็ตามนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีไม่ว่าจะเป็นเอ่อเลือกกลุ่มไหนกองไหนก็ตามนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ขออวยพรให้ทุกคนเนี่ยได้รับโชคลาภได้รับเงินทองนะคะ สิ่งของตามประสงค์เลยนะสำหรับ อี พี นี้มีเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวไปพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ